กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับ Doraemon Story of Seasons นะครับ มาลุยกันต่อ โอเค วันนี้จะเป็นงานเทศกาลประกวดผักด้วยนะครับ อ่าเอาม่อนไปแล้วกัน เดี๋ยวเราดูเลยว่าเราจะเอาผักอะไรไปดี เฮ้ย ลืมลืมลืมไม่ได้จะเอาไป ในตู้เย็นของซีซั่นนี้ที่ดาวเยอะสุดจะเป็นฟักทองนะครับ อ่าคงต้องฟักทองไปแล้วล่ะ ผมเลือกฟักทองแล้วกัน ตามนั้น ก่อนอื่นก็ต้องมาเคลียร์งานในบ้านให้เสร็จก่อนนะครับหืมอ้าว มีเหตุการณ์พอดีว่ะ
あれ？
เอ๊ะ อะไรอะไลท์นี่ว่ะ
ね
นี่ไลท์
え。や、
ไง
何？
ดูสีหน้าคุ้นคิดเชียว คิดอะไรอยู่ล่ะ
それはね。
ฉันคิดเลือกอพืชผลที่จะพัฒนาครั้งต่อไปน่ะ ทำผักขนาดใหญ่เสร็จแล้วอยากพัฒนาอย่างอื่นด้วย
ええ。
อืม ทำอะไรกันล่ะ ฉันมีไอเดียอยู่แล้ว ผักขนาดใหญ่เป็นพืชที่มีพืชที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้ทุกคนกินอิ่มในหัวเดียว เน้นขนาดอย่างเดียวน่ะ
それでね。
แต่คราวนี้ฉันจะไม่เน้นที่ขนาด แต่จะเน้นอย่างพิถีพิถันเรื่องรสชาติ เป็นพืชที่อร่อยที่สุด ไม่ว่าใครก็ตาม เมื่อได้กินก็อยากจะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
うんうん。
อืม พืชผลที่อร่อยที่สุดงั้นล่ะ ดีจังเลยนะ ทำไม่ได้นะ ฉันจะช่วยด้วย
ありがとう。
ขอบใจนะ ที่จริงเมล็ดพืชก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วล่ะ แต่ปัญหาอยู่ที่สถานที่ปลูกนี่สิ สถานที่ปลูกงั้นเหรอ ปลูกที่นี่ไม่ได้เหรอ การปลูกพืชที่มีรสอร่อยนะ ต้องได้แสงแดดในปริมาณมาก
あのね。
ต้องเป็นที่ที่ไม่มีเมฆ ฝนไม่ตก ได้รับแสงแดดส่องโดยตรง ลงบนพืชผลที่ของเราตลอดเวลาน่ะ
それでね。
ฉันก็เลยกลุ้มใจอยู่นะอ๋อ เรื่องอะไรเล่าเรื่องแค่นี้เอง แค่เปลี่ยนสภาพอากาศให้เป็นเรื่องหมูๆนะ สำหรับโดราเอมอนน่ะ ฮ่าๆก็น่าจะใช่หรอกนะ แต่ถ้าอยากใช้ของวิเศษให้แดดออกตลอดเนี่ย คนในเมืองก็คงลำบากนะ ถ้าฝนไม่ตกป่าและพืชก็จะแห้ง นั่นสินะ ถ้ามีสถานที่ที่อากาศแจ่มใสแดดแรงตลอดเวลาก็ดีนะสิ อากาศแจ่มใสตลอดเวลาไม่มีเมฆ บนเมฆไง โอ้จริงสิ ไปสร้างแปลงปลูกปลูกผักบนเมฆเลยล่ะ เฮ้ย บนเมฆงั้นเหรอ ใช่ ถ้าอยู่เหนือเมฆฝนก็ไม่ตก แถมยังแดดแรงกว่าบนพื้นอีกนะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศด้วย คนในเมืองก็ไม่ต้องเดือดร้อน เป็นความคิดที่ดีใช่ไหมล่ะ มันก็จริงนะ แต่ทำได้เหรอ ได้ซิต้องใช้ของพิเศษของโดราเอมอนก็เป็นเรื่องง่ายเลย ฉันจะไปขอยืมให้นะ จัดไป แปลงปลูกผักบนเมฆงั้นเหรอ โดราเอมอนทำได้ใช่ไหมล่ะ อืม ทำไม่ได้เหรอ เปล่า ถ้ามีของวิเศษที่ทำได้นะแต่ตอนนี้ไม่มีของวิเศษแบบนั้นนะสิ ท่านราชินีคืนของวิเศษให้แล้วไม่ใช่เหรอ เขาคืนให้แล้วก็จริง แต่ยังหายไปหลายชิ้นน่ะ แก๊สทำเมฆแข็งตัวมันก็หายไป ต้องใช้มันถึงจะทำทำที่ให้เดินบนเมฆได้น่ะ
そういえば。
ถามหยุดยั้งกับปกป้องหรือยังอ่ะ ถามแล้ว แต่เขาบอกว่าคืนของวิเศษให้ทั้งหมดแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ฉันคิดว่าหยุดยั้งกับปกป้องไม่โกหกหรอกนะ
ねえ。
ลองไปถามดูอีกทีเถอะ ฉันจะไปเป็นเพื่อนด้วย พวกเราไม่มีทางโกหกหรอกไม่มีสมอของวิเศษหลงเหลืออยู่แล้วในปราสาทน่ะ นี่เป็นความจริงที่เรากล้าสาบานต่อท่านราชินีได้เลย
え
ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนี่นะแต่ตอนนั้นแก๊สทำให้เมฆแข็งตัวถูกยึดไปด้วยจริงๆนี่นะ
ねえ。
ปกป้องพอรู้อะไรบ้างไหมอ่ะ อืมเครื่องมือที่ไม่ได้คืนอย่างนั้นเหรอเป็นยังไงอ่ะ แก๊สทำให้เมฆแข็งตัวอยู่ในกระป๋องอ่ะด้านนอกเป็นสีแดงมีรูปเมฆแล้วก็มีปุ่มอยู่ด้านบน เออฉันเคยเห็นนะเอ๊ะว่าไงนะ รู้สึกว่าจะลิฟจากโดราเอมอนจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นงั้นก็เป็นความผิดของเราสิ
ねえ。
แต่ไม่เหลืออยู่ในปราสาทแล้วจริงๆเหรอ ครับ แย่ละสิแล้วมันหายไปไหนล่ะหยุดยั้งกับปกป้องนึกอะไรไม่ออกจริงๆเหรอ ครับกับผม เออไม่แน่ใจอาจจะทิ้งไปแล้วก็ได้ขอโทษนะ
え
เอ๊ะทิ้งไปแล้วงั้นเหรอเอิม
まあ。
อะไรกันเล่าของวิเศษชิ้นสำคัญเลยนั่นน่ะ
ねえ。
ทำไมเอาไปทิ้งล่ะ วันก่อนได้รับคำสั่งให้ทิ้งขยะในปราสาทน่ะ ข้างในมีเศษขยะไม่คุ้นตาปนอยู่เยอะเลยอาจจะเป็นของวิเศษของโดราเอมอนก็ได้นะ คนในปราสาทที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อาจจะคิดว่าเป็นขยะแล้วรวบรวมไปทิ้งก็ได้ ขยะงั้นเหรอ ฉันทำผิดไปแล้วน่าจะรู้ตัวก่อนที่จะทิ้งกันนะ
すまない。
ขอโทษด้วยนะทั้งที่สัญญาว่าจะคืนของวิเศษให้แต่กลับไม่รักษาสัญญาอืม ก็ต้องไปหาดีว่าที่ทิ้งอ่ะ แล้วจะทำไงดีอ่ะ
ごめんよ。
โทษทีนะโนบิตะไลท์ล้มเลิกความตั้งใจที่จะสร้างแปลงผักบนเมฆเถอะ
そんな。
ยอมตัดใจเรื่องของวิเศษงั้นเหรอ ในเมื่อเขาทิ้งไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายด้วย
ううん。
ยังเร็วเกินไปที่ตัดใจจัดตัดใจนะ อาจจะมีใครในเมืองเก็บไปเพราะว่าคิดว่าน่าจะยังใช้ได้ก็ได้ ไลท์พูดถูกพวกเราช่วยกันตามหาแก๊สทำให้เมฆแข็งตัวเถอะ จะหาเจอแล้ว ต้องเจอสิ แก๊สทำให้เมฆแข็งตัวเอาคืนมาแล้วสร้างแปลงปลูกผักบนเมฆกันเถอะ ฉันจะลองไปถามคนในเมืองนะ
よし。
ช่วยด้วยนะ
ううん。
ไม่ต้องล็อกไลท์พัฒนาพืชชนิดใหม่รอได้เลย
大丈夫。
ไม่ต้องห่วงเราจะต้องสร้างแปลงปลูกผักบนเมฆได้แน่เข้าใจแล้ว
うん。そういえば。
ขยะในปราสาทจะขนย้ายไปยังเมืองข้างๆผ่านทางเดินเขาสู้ๆน่ะ
そうだ。
ถ้าโชคดีมันอาจจะตกอยู่ทางเดินเขาหรือไม่ก็หน้าร้านขายของชำก็ได้นะ
頑張れ。
พยายามเข้าหลาโนบิตะ ขอบใจนะโนบิตะ มันบอกเป็นในๆแล้วว่าจะอยู่ตรงนั้น
おはよう。大丈夫だ。
โอเควันนี้เราไม่ต้องรดน้ำครับเพราะว่ามีคนมาลดให้แล้ว เฮ้ยแต่ผมขอลองลด แปลงละเอ้ยอันนี้นี่นี่ ขอลองดูดิว่ามันได้กี่ดาว ครึ่งดาวครับโอเคงั้นเราจะขาย ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวผมลองเช็คฝั่งนี้ก่อนว่าราคามันเท่าไหร่ถ้ามีราคาดีผมจะเก็บนะครับ ปึ๊บ ครึ่งดาวอยู่ดีว่ะแสดงว่าแถวนี้ครึ่งดาวหมดอันที่ผมเก็บไว้อะขายได้ราคาดีสุดละ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บขายทีหลัง อ้าว ขัดม้าเสร็จมีเหตุการณ์ว่ะ ความสัมพันธ์น่าจะเพิ่มขึ้น ดีมาก วิ่งฉิวเลยแฮะ อ่า สุดยอด เร็วกว่ารถยนต์อีกแล้วมั้งเนี่ย เจ๋งเลย อ้าว ดูท่าจะไม่ชอบนะครับ ชอบม้า ฮีฮี ยังไงก็ไม่สนุกกับการวิ่งงั้นเหรอ แต่ชอบม้าวิ่งเร็วกว่าฉันอีกนะ อย่าเทียบ อ่า อย่างเทียบกันไม่ติดเลยละ ไม่สิ มาเทียบกับฉันมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานี่นะ พอฉันขี่ เอ่อ พอฉันขี่ม้าฉันก็เข้าไปในตัวเมืองได้เร็วขึ้น ชอบม้าช่วยฉันได้มากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้นายมั่นใจในตัวเองหน่อย ฮี่ อืม นึกว่าถ้ามีความมั่นใจในการวิ่งแล้วจะสนุกกับการวิ่งขึ้นมาบ้าง แต่ไม่ได้ผลแล้วเนี่ย อ่ะ ม่อนมา ไงโนบิตะชอบม้า อ้ายหวัดดีโดราเอมอน ฮีฮี เป็นอะไรไปน่ะ สีหน้าหมองหม่นทั้งคู่เลย คือว่า เล่าให้ฟัง งั้นเอง น่าสงสารจังเลยนะ ฉันเลยอยากให้ชอบม้าสนุกกับการวิ่งแล้วก็มั่นใจน่ะ มีวิธีอะไรบ้างไหมอ่ะ มีสิ เอาละ อะไรวะเนี่ย ไมเชียเลือดร้อน อะไรคือไมเชียเลือดร้อน ไมโครโฟนนี่จะสรรหาคำชมต่างๆมาเพื่อชมและดึงพลังของคนนั้นออกมา ให้มากกว่าปกตินะ ถ้าชอบม้าได้รับคำชม ก็น่าจะเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับมาได้นะ ฟังดูดีนี่นะ ดีละชอบม้า ให้ไมเชียเลือดร้อนมาชมนายเดี๋ยวนี้เลย หืม งง
よろしくね。
เอาละไมเชียเลือดร้อนชมการวิ่งของชอบม้าให้เต็มที่เลย หืม ชอบม้า เธอยอดเยี่ยมมาก หืม รูปร่างอันสง่าผ่าอันสง่าผึ่งผาย กล้ามเนื้อที่โดดเด่นขึ้นมากับขาอันทรงพลังนั่น กีบเท้าที่ตกแต่งอย่างปราณีตช่างงามจับตายิ่งนัก ราวกับเป็นงานศิลป์ที่วิ่งได้เลย หืม ถ้าเธอเอาจริงสักอย่างแล้วก็ไม่มีม้าที่ไหนเทียบเธอได้แน่นอน ฮี่ดีใจ เอาแล้วว่ะโหวิ่งออกไปแล้ว สุดยอดจริงๆ ไม่มีม้าตัวไหนในโลกที่จะวิ่งได้สมบูรณ์เอ่อทุยสมบูรณ์แบบเท่ากับเธอแล้วสมบูรณ์เลยล่ะ เย็ดเคปลุกระดมได้ว่ะ เธอเป็นหนึ่งในโลกไม่สิ เป็นม้าชั้นเอกที่เป็นหนึ่งในจักรวาลไปเลย มุ่งสู่รางวัลชนะเลิศในการแข่งม้าทิ้งระยะห่างจากม้าตัวอื่นและเข้าเส้นชัยอย่างงดงาม ให้เป็นขวัญตาเลย นี่ เราก็เคยชนะแล้วไม่ใช่หรองานแข่งม้า ต้องให้ได้อย่างนั้นซิ ดูเหมือนจะสนุกกับการวิ่งดีนะ ดีละ โอ้ปกติม้าตัวนั้นซึมๆนี่นะแต่วันนี้ดูล่าเริงแฮะล่าเริงแฮะ จริงด้วยแฮะดูไฟแรงผิดปกติเลยเกิดอะไรขึ้นกันเหรอ ใช่แล้วที่ผ่านมาชอบม้าไม่ชอบวิ่งน่ะ แต่ไมเชียเลือดร้อนนี่ทำให้เขากลับมีความมั่นใจในตัวเองอีกครั้งอืมงั้นเหรอ กลับมาละเหนื่อยอะวิ่งช้าลงเลย แหมมั่นใจละ แต่วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลยนี่เฮ้ย งั้นเหรอ พ่อฉันเคยพาไปดูวิ่งแข่งม้าน่ะ ม้าที่แข่งวิ่งจริงๆอ่ะเร็วหมดทุกตัวเลยนะเอาชอบม้าไปเทียบไม่ติดล็อก สุเนโออย่าพูดอย่างนั้นสิ ถ้าเป็นม้าที่ลงแข่งในสนามน่ะระยะทาง อะไรแค่อย่างในฟาร์มเนี่ยแวบเดียวก็วิ่งรอบเลยแล้ว งั้นเหรอ ชอบม้ายังไม่เข้าขั้นสินะใจแอน โอ้ยอะไรกันเล่า ซึเนโอก็เหมือนกันชอบม้าอุตส่าห์พยายามกลับมามีความมั่นใจทั้งทีอย่ามาขัดขวางกันสิ อ้าวจ่อยอีกแล้วโถ่เอ้ย ไม่ต้องไปสนใจหรอกชอบม้า เห็นไหมล่ะชอบม้าซึมไปเลย ไปทางนู้นเลยไป น่ากลัวจังเลยแฮะไปกันเถอะใจแอน นั่นสิ โอ้สาเรียกความมั่นใจได้แล้วโถ่เอ้ย
えー
ชอบม้า ฮี่ โถ่เอ้ย ซึมเลยว่ะ อืมอีกนิดเดียวจะสำเร็จแล้วแท้ แผงคอผิวไหวตามสายลมงดงามราวกับเส้นไหม ไม่ว่าใครที่อยู่ระหว่างทางที่ ที่เธอก้าวผ่านจะต้องหลงไหลในรูปลักษณ์ของเธอในการวิ่งเฮ้ย ไม่มีผลแล้วมั้ง โอเคเป็น เหตุการณ์พอดีมาขัดม้านะครับแล้วก็เหตุการณ์ขึ้นโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ งาน งานแข่งพืชผลเลยแล้วกัน เอาละมาร่วมงานเทศกาลแล้วครับมาถึงก่อนเวลานิดหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะไล่คุยกับทุกคนในงานก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันทีตอนเริ่มงานแล้วกันเอาละครับได้เวลาละ นี่คุณมังคุดมาละ เราก็เอาพืชผลให้เขา ไปร่วมงาน โอ้โหแต่ละคนแม่ง วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่มารวมตัวกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนขนาดนี้นะ จะเริ่มงานประกวดอ่าประกวดพืชผลฤดูร้อนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เย้ มา อันดับแรกขอแนะนำกรรมการของเราก่อน ป๊อปปี้คุง
いいわね。
อ่าพืชผลฤดูร้อนเนี่ยสดใสทั้งนั้นเลยนะ ได้มองก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วล่ะ เอามาทำสลัดแล้วก็ทำขนมแล้วก็ คุณปอม ป๊อปปี้จังชอบทำอาหารจังเลยนะตั้งแต่อ่าแต่ต้องตั้งใจตัดสินด้วยล่ะ
よろしくね。
คราวนี้เซลลี่จังวานให้ฉันมาเป็นกรรมการตัดสินน่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะ เอาละ ต่อไปจะแนะนำผู้เข้าประกวดเลยนะครับ ท่านไลท์
よろしくね。
ฉันกำลังปรับปรุงพืชที่ทนทานต่ออากาศร้อนแล้วก็แสงแดดแล้วก็ฝนหวังว่าจะได้รับการประเมินที่ดีนะ โนบิตะคุงฉันจะพยายามดูแลพืชผลเหล่านี้แม้อากาศร้อนแค่ไหนก็ตามต้องคว้ารางวัลชนะเลิศให้ได้เลย เซลลี่คุง ดอกไม้ในสวนเบ่งบานงดงามเลยนำมาประกวดน่ะ อืม จะได้รางวัลชนะเลิศไหมนะ เอาละครับ
それでは。
แนะนำครบทุกคนแล้วงั้นเราจะเริ่มตัดสินกันเลย ป๊อปปี้คุณ คุณปอมแล้วก็เริ่มตัดสินเลยนะ ผมว่าน่าจะไม่ชนะครับ ดาวเดียว
それでは。
เอาล่ะสิ้นสุดการตัดสินจะประกาศผลเดี๋ยวนี้แหละครับ รางวัลที่สามก็คือโนบิตะคุง ว่าแล้วเชียว โถเอ้ยก็สับพยายามแล้วนะเนี่ย อืม ก็ไม่เลวนะ แต่ถ้าเทียบกับของร้านอื่นแล้ว ฉันอยากได้พืชที่ขายได้ราคาสูง แล้วก็คุณภาพดีกว่านี้นะ
そうね。
ควรดูแลโดยพื้นฐานอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยช่วยเพิ่มคุณภาพให้กับพืชผลลองดูนะจ๊ะ เขาว่างั้นนะครับ เสียดาย แต่ก็ขอให้พยายามครั้งต่อไป เรื่องพืชผมลืมจริงขออภัยครับ งั้นประกาศผลที่สองเลยนะครับ รางวัลที่สองก็คือท่านไลท์ เจ้าของร้านมันชนะอีกละ น่าเสียดายนะ คราวหน้าไว้ปรับปรุงให้ดีกว่านี้อัน
ええ。
คะแนนน้อยกว่าที่หนึ่งเพียงนิดเดียว แต่ก็เอาพืชผลนี้มาใช้ในร้านได้เลยล่ะ
そうね。
ราคาของพืชผลและการดูแลก็ไม่น่ามีปัญหา ขอให้เดินหน้าต่อไปเพื่อยกระดับคุณภาพต่อไปนะ น่าเสียดายนะครับ อีกแค่เอื้อมเดียวก็จะได้รางวัลชนะเลิศแล้ว
さて。
เอาละได้เวลาประกาศรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งผู้ยิ่งใหญ่ได้แก่ คุณเซลลี่ โอ้โล่งอกไปที ค่อยคุ้มค่ากับที่พยายามดูแลหน่อย
やったわね。
ยอดเยี่ยมมาก ขอมาใช้ที่ร้านเลยล่ะ
すごいわね。
เป็นพืชผลคุณภาพดีนะ ไม่ได้พบเห็นกันง่ายๆ อยากให้ปลูกพืชดีๆอย่างนี้ต่อไป โอเค เราแพ้อีกละ ยินดีด้วยนะครับ ขอมอบถ้วยรางวัลที่ระลึกให้แก่ผู้ชนะเลิศ ทุกคนปรบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศน้อย สุดยอดครับ ยอม ขอปิดงานประกวดประกวดพืชผลไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ โอเค ครั้งหน้าผมจะตั้งใจใส่ปุ๋ยแม่งทุกวันเลย <laughs> คอยดู ครั้งหน้าผมจะเอาคืนให้ได้ครับ เดือนหน้า ถ้าแบบเกมไม่จบซะก่อนนะ แต่จะพยายามทำให้ได้ครับ ผมจะใส่ปุ๋ยเลือกอ่าผักที่แพงที่สุดเลย แล้วก็ใส่ปุ๋ยแม่งทุกวันเลย <laughs> คอยดู คอยดู โอเค กลับบ้านได้ครับ เสร็จภารกิจของวันนี้ละ
よーし。
ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้นั่นมันรดน้ำต้นไม้ไว้ให้นะ ผมจะไม่ลงเมล็ดเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่า อ่า เวลามันไม่พอละ เหลืออีกสองวัน โอเค ผมจะนอนเลยแล้วกัน คุยกับทุกคนเสร็จแล้วด้วย วันนี้หัวใจเต็ม เฮ้ย เดี๋ยวผมแอบไปขุดแร่ดีกว่า แล้วค่อยกลับมานอน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ แอบไปขุดแร่แป๊บ เอาละ เล่นสะดึกเลย ไป กลับบ้านได้ นอน <laughs> เที่ยงคืนกว่า วันนี้เป็นวันที่หนึ่งวันที่ยาวนานครับ โอเค เอาของมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ไอ้พวกวัตถุดิบผมเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เตรียมทำอาหารรัวๆไป นอน ดึกมากละ วันนี้ก็หนึ่งวันที่ยาวนาน ได้แร่มาเพียบ เดี๋ยวไปไล่อัปเกรดของ
おやすみ。
เอาละครับ เข้าสู่วันสุดท้ายหรือเปล่า ยังครับ ยังเหลืออีกวันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปที่ทิ้งขยะนะครับผม วันนี้เอาชิซุกะไปแทนแล้วกัน เอาละเคลียร์งานในสวนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ที่ถนนมอมอกันเลย อ่า
そんな。
เหรอ โดราเอมอนน่าสงสารจังเลยนะ นึกว่าของสำคัญของเขาจะเป็นขยะแล้วโดนเอาไปทิ้งเนี่ย
うーん。
เฮ้ย ผมเลยออกตามหาของวิเศษที่หายไปนะครับ คุณเซลลี่พอจะรู้อะไรบ้างไหมอ่ะ
いいのよ。
เรื่องนั้นฉันต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วล่ะ ของวิเศษนั่นมีรูปร่างหน้าตาเป็นไงเหรอ เอ่อ มันคือแก๊สทำให้เมฆแข็งตัวนะครับ เป็นกระป๋องสีแดงอ่ะ แล้วก็มีรูปเมฆวาดอยู่ที่บนกระป๋อง เคยเห็นบ้างไหมครับ นั่นสินะกระป๋องสีแดงมีรูปเมฆเหรอ เอ๊ะ นึกออกแล้ว ฉันเก็บเอาไว้เองนี่นะ เฮ้ย คนอะไรเก็บขยะ <laughs> จริงเหรอฮะ จะไปเอามาให้เดี๋ยวนี้แหละ รอแป๊บนึงนะ อ้าว เฉยเลย เจ๊เก็บไปนี่เอง
どうぞ。
นี่กระป๋องอันนี้ใช่ไหม เย้ กระป๋องทำให้เมฆแข็งตัวครับ เยี่ยม ได้คืนละ
やった
ไม่ผิดแน่นี่แหละ แก๊สทำให้เมฆแข็งตัว เอ่อ ตกอยู่ในดงหญ้าหน้าบ้านน่ะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน คิดว่าคงมีใครทำหล่นไว้ ก็เลยเก็บมาน่ะ อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ คุณแซลลี่ช่วยได้มากเลย แค่นี้ก็ได้แล้ว อันนี้แหละ นายช่วยตามหาจนเจอจริงๆเนี่ย
ー。よかった。
โล่งไปที นึกว่าจะไม่ได้คืนซะแล้ว นี่โดราเอมอน ได้แก๊สมาแล้ว เอาไปใช้เลยได้ไหม
よーし。
ฉันจะสร้างแปลงปลูกผักบนเมฆใช่ไหมล่ะ ได้เลย จัดไป คอปเตอร์ไม้ไผ่ จัดไปครับ ได้ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วว่ะ
あ
อันนี้ก็ได้รับคืนมาแล้วสินะ แน่นอน
よーし。
ติดคอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วก็ไปเลือกก้อนเมฆที่จะสร้างแปลงกันเลย จัดไป
よろしくね。
หาก้อนเมฆที่มีขนาดพอดีแล้วก็พ่นแก๊สทำให้เมฆแข็งตัวนะ อืม ไปครับ โว้สุดยอด จัดไปครับ จะได้สร้างฟาร์มบนก้อนเมฆ เจ๋ง มันจะมีโดเรมอน The Movie ภาคหนึ่งที่มันเอาแบบสร้างเป็นอาณาจักรเลยโคตรเจ๋งก้อนเมฆ
や
เอาละเสร็จแล้ว
ったー、いい感じだね。
ดีมากเท่านี้ก็ปลูกพืชของไลท์ได้แล้วล่ะ
いいね。
นั่นสินะ รีบไปบอกไลท์กันเถอะ ชุบลงมาละ
お、
เออจริงสิ
あのね。
เราน่าจะสร้างสถานที่ตักน้ำเหมือนในบึงด้วยนะ
でしょ？
จะต้องใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินไปบินมาเพื่อตักน้ำก็คงลำบากอะ สร้างที่ตักน้ำเสร็จแล้วค่อยไปบอกไลท์แล้วกัน
えーっと。
อืม แต่นายมีของวิเศษที่สร้างบ่อน้ำบนเมฆได้ด้วยเหรอ มีสิ ใช้แก๊สทำให้น้ำลอยตัวนี่ เอ้ย ไม่มีแฮะ อ้าว อีกแล้วเหรอ
そういえば。
จะว่าไปตั้งแต่ถูกยึดไปของวิเศษก็ยังไม่ได้ แก๊สทำให้น้ำลอยตัวคืนมาเลยอ่ะ มันคงไม่ได้อยู่ในปราสาทแล้ว อาจจะตกอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้
うーん。
งั้นก็ต้องไปตามหาอีกแล้วสินะ อืม เดี๋ยวอย่าง เดี๋ยวอย่างว่ะ เฮ้ย น้องนี่เก็บไว้บ่
ねえ。
ตอนนี้สะดวกคุยไหมอ่ะ
何？
มีอะไรเหรอ
実は。
ฉันอยากจะขอยืมของวิเศษหน่อยน่ะ
それでね。
ฉันเก็บของแปลกๆได้ในป่าก็เลยอยากค้นคว้า โดยนอนไม่หลับเลยอ่ะ มันเหนื่อยมากเลยนะ
どうかしら。
มีของวิเศษที่ทำให้มีสมาธิอยู่กับการค้นคว้าหน่อยไหมอ่ะ ขอยืมหน่อยดิ ของวิเศษที่ช่วยให้คลายความเหนื่อยเหรอ อืม
ごめんよ。
ไม่มีแฮะ เหรอ แต่ก็คงไม่มีของวิเศษที่เหมาะเจาะพอดีขนาดนั้นสินะ เปล่าหรอก ไม่ใช่ว่าไม่มีของวิเศษเพื่อการนั้นหรอกนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในบรรดาของวิเศษที่ได้คืนมาก็ไหมน่ะ โนบิตะถ้าหาของวิเศษที่ใช้ได้เจอแล้วช่วยเอาไปให้ลัวหน้าหน่อยนะ อืม ได้เลย
お願いね。
ฝากด้วยนะโนบิตะ
ありがとう。
ขอบใจนะ ระหว่างนั้นก็ช่วยตามหาแก๊สทำให้น้ำลอยตัวเองด้วยล่ะ ผมว่าอยู่ที่ลัวหน้านี่แหละ มันไปเจอของตก โอเค ใช่ไหม เดี๋ยวดูดิ เป็น mission ต่อไปปะ ของวิเศษ คลายความเหนื่อยล้าไปให้ลัวหน้ามันคืออะไร ผมจะรู้ได้ไงวะ อาจจะต้องลองเล่นเนื้อเนื้อเรื่องไปก่อนครับ โอเค ตามนั้น อ้าว สนิทเพิ่มขึ้นเฉยเลย
こんにちは、サリーさん。
สวัสดีครับคุณเซลลี่แล้วก็
今日も買い物に来たよ。
วันนี้มาซื้อของอีกแล้วนะครับ
って、あれ？
เออ นั่นมัน
お姉ちゃん、
พี่เซลลี่
この本はどこに持っていけばいいの？
ต้องเอาหนังสือนี้ไปไว้ตรงไหนเหรอ
それは
เล่มนั้นของคุณโอลิเวอร์
オリバーさんね。
เอาไปวางไว้ที่ชั้นด้านในก่อนได้ไหม
奥の方に置い。
อืม โนบิตะคุงสวัสดีจ้า
走ると危ないわよ。
อย่าวิ่งนะมันอันตราย ไม่เป็นไรหรอกน่า
のび太くん、いらっしゃい。
โนบิตะคุงสวัสดีจ้า
今日もお買い物？
วันนี้มาซื้อของเหรอจ๊ะ
うん。
ใช่ฮะสวัสดีคุณเซลลี่
こんにちは、サリーさん。メリーちゃんに手伝ってもらって。
ให้เมลี่จังช่วยงานแล้วเหรอครับ
ええ。
ใช่จ้ะ ฉันสำนึกผิดเรื่องเมื่อวันก่อนน่ะ
私、このこの前？
เรื่องเมื่อวันก่อนหมายถึงตอนที่แมรี่จังกับพวกสัตว์มาช่วยน่ะเหรอครับ
メリーちゃんと動物たちに助けてそうそう。
ใช่จ้ะ รู้สึกว่าที่ผ่านมาเห็นว่าตัวเองเป็นพี่ก็เลยแบกภาระไว้มากเกินไป
今まで姉だからって気負いすぎていたの。お父さんとお母さんに
คุณพ่อกับคุณแม่บอกฉันว่าฝากดูแลแมรี่ด้วยนะ
メリーのことをお願い。あの子は
ฉันก็เลยคิดมาตลอดว่า
私が守るんだって思っていた。
ฉันจะต้องเป็นคนปกป้องน่ะ
でもそのせいで
แต่เพราะอย่างนั้นไม่ว่าแมรี่จะทำอะไรฉันก็เป็นห่วงไปทุกเรื่อง
あの子が何をするのも心配になって、
ไม่เคยยอมเชื่อใจเขาเลย
信じあの子が成長しているってことにも
ไม่เคยรับรู้เลยว่าแมรี่เองก็เติบโตขึ้นทุกๆวัน
気づけて、でも
แต่วันที่แมรี่มาช่วยฉันก็เข้าใจในที่สุด
メリーに助けてもらって、だからね、
เพราะฉะนั้น
これからは
จากนี้ไปฉันจะขอให้แมรี่ช่วย
あの子にも助けてもらうことにするわ。
อ่า ช่วยด้วยเหมือนกันนะ
家族で
เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
姉妹なんだもの。
เป็นพี่น้องกัน
助け合わなくちゃ。
ก็ต้องช่วยกันนะสิ ใช่ไหม
そっか。
งั้นเหรอฮะ
うん、僕もそう
ผมก็คิดเหมือนกันฮะ
思う。きっとメリーちゃんも喜ぶ。
แมรี่ก็คงจะดีใจด้วยแน่ๆ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสิ
そうだといいわね。
เอ๊ะ แล้วก็
あれから
ตั้งแต่นั้นมาฉันก็พยายามสร้างปฏิสัมพันธ์กับพวกสัตว์ทีละนิด
動物さんたちとも少しずつ触れ合うようにしているの。
เพราะที่ผ่านมาฉันหลีกเลี่ยงที่จะเข้าหามันโดยตลอด
今まで避け。そうなの？
จริงเหรอ
でも牛が苦手なんじゃ。
แต่ว่าคุณกลัววัวไม่ใช่เหรอฮะ
まだ触るのは無理だけど、
ก็ยังไม่กล้าจับหรอกนะ แต่ก็พอจะให้อาหารมันได้บ้างแล้ว
餌はあげる。まだミルクは苦手なままだけどね。
แต่ก็ไม่ชอบนมวัวเหมือนเดิมนั่นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮิฮิฮิ พี่แซลลี่หนูไปวางแล้วล่ะ
のび太くんとお姉ちゃん
โนบิตะคุงกับแซลลี่หัวเราะอะไรกันอยู่เหรอ
ううん、なんでもないの。
เออเปล่าไม่มีอะไรหรอกถ้างั้นต่อไปช่วยพี่ทำความสะอาดหน่อยได้ไหม
じゃあ次はお掃除を。
เอ๊ะกบเกลื่อนอะไรน่ะจริงๆเลย ก็ได้ช่วยก็ได้
ありがとう。
ขอบใจนะสมกับเป็นน้องสาวคนเก่งของพี่จริงๆ
さすが自慢のそうだよ。
ใช่สิ
すごいんだよ。
ก็ต้องเก่งสิหนูเป็นน้องของพี่นี่นะ
だって私。
มันความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นเช่นกันนะครับเยี่ยมโอเคหมดไปอีกหนึ่งวันครับวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายของเดือนนี้ละเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการเตรียมหน้าดินทั้งหมดนะครับ เพื่อเตรียมปลูกผักล็อตใหญ่ในเดือนหน้าอิอิ ป่ะนอน เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเล่น part หน้าแล้วกัน part นี้เราจะจบเดือนนี้แล้วกันอ่าอย่างนี้ดีกว่า ได้มาหมื่นห้าว่ะวันนี้ ผมก็ทำการช้อปปิ้งซื้อพวกอาหงอาหารอะไรมาหมดแล้วนะครับ โอเคปฏิทิน ไม่สามารถดูของเดือนถัดไปได้ด้วยนะเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับ ซีซั่นหน้าจะมีงานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปเราไปลุยวันนี้ก่อน อ้าวมีเหตุการณ์ว่ะไงโดราเอมอนมีอะไรเหรอ
いい感じだね。
ได้ยินคนในเมืองพูดถึงโนบิตะดูเหมือนว่าโนบิตะจะสนิทกับทุกคนในเมืองแล้วสินะ
それでね。
ฉันก็เลยเตรียมของขวัญไว้ให้โนบิตะที่กำลังพยายามอยู่น่ะโอ้ของขวัญอะไรเหรอ หุ่นไล่กาที่ออกแบบมาจากตัวฉันเองน่ะฉันอยากให้นายไปตั้งไว้ในฟาร์มจังอ้าวขอบใจนะ ฉันเตรียมไว้ให้แล้วอยากได้เมื่อไหร่ก็มาบอกนะ
よろしくね。
จากนี้ไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อทุกคนด้วยล่ะโอเคได้หุ่นไล่กาโดเรมอน เอามาคู่กับของชิซุกะ <laughs> โอเคเอาเลยแล้วกัน เอาเลย หุ่นไล่กาโดราเอมอน อ่าสนิทสนมกับไลท์เพิ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมลองไปติดตั้งเลยดิ เลือกเฟอร์นิเจอร์ นี่หุ่นไล่กาโดราเอมอน เอามาติดข้างชิซุกะเลยครับนี่ข้างบ้านหมาเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด หมุนกด Y โอเค วางกด A เรียบร้อย วางไปเรื่อยก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยจัดใหม่ เอาละเดี๋ยวลองไปดูเรื่องอัปเกรดบ้านต่อนะครับ
あのね。
หลังจากที่ไม่ได้อัพมาหลายวัน ต่อเติม ยุ้งฉางสำหรับคอกสัตว์แล้วก็คอกสัตว์แบบกว้าง กับเล้าไก่ใหญ่ ที่เก็บวัสดุ อืม ผมขอเลือกเป็นเล้าไก่ใหญ่ก่อนแล้วกันครับใช้ไม้สามสิบทองสิบ แต่เงินหนึ่งหมื่นจะพอไหมวะเดี๋ยวขอลองดูไม้ก่อนนะว่าขาดเท่าไหร่
また来るといい。いらっしゃい。
ไม้สามสิบ สิบแปดอัน สองพันเจ็ดแล้วว่ะ ผมว่าไม่พอแน่เลย โอเคงั้นยังทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องเก็บไม้ก่อนอีกหน่อยดูไว้ละ
また来るといい。
ผมต้องตัดไม้เพิ่มอีกเยอะเลยเพื่อจะอัปเกรดบ้านให้ได้กลับมาเตรียมหน้าดินสำหรับปลูกผักดีกว่าครับงั้น เดี๋ยวซีซั่นหน้าเราค่อยทำเล้าไก่ใหญ่เพื่อให้ขายขายไก่ขายไข่ได้มากขึ้นต่อวัน อ่าเรียบร้อยผมขุดเพิ่มขนาดนี้เลยนะครับคราวนี้เราจะมีสามแถวแบบหนักๆเฮ้ยตรงนี้ขุดไม่เสร็จเดี๋ยวขุดอีกนิดนึง คราวนี้เราจะมีซีซั่นหน้าเราจะปลูกแบบรวยแน่นอน อ๋อโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเวลาที่เหลือก่อนนอนผมจะไปตกปลานะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันหน้าบ้าน เอาละครับแล้วแล้วหนึ่งวันที่ยาวนานก็ได้จบลงครับ วันสุดท้ายของฤดูร้อนได้จบไปแล้วนะครับโอเค เอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่ใน
よかった。
part หน้าแล้วนะผมกับฤดูใบไม้ร่วงถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย